สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้ง เราขอพาคุณดำดิ่งสู่ความมืดมิดของจิตใจมนุษย์กับ Seven ภาพยนตร์แนวสืบสวนที่ไม่เพียงแต่ท้าทายสติปัญญา แต่ยังทำให้คุณขนลุกไปกับวิธีการฆ่าสุดสยอง ซึ่งสะท้อนถึงบาปทั้ง เจ็ด ของฆาตกรผู้บิดเบือนศรัทธา แผนการฆ่าสุดแยบยลจะถูกยับยั้ง ก่อนที่โศกนาฏกรรมอันน่าสะพรึงกลัวจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมฟังสปอยกันเลยครับ เปิดฉากมาที่วิลเลียมซัมเมอร์เซตนักสืบรุ่นเก่าที่ทำงานมาเกือบทั้งชีวิต และตอนนี้เหลือเวลาแค่ เจ็ด วันก่อนเกษียณ ถ้าจะพูดถึงเขาสั้นๆ ก็คือเป็นคนเก่ง แต่จู้จี้เจ้าระเบียบสุดๆ เวลาทำงานเขาต้องแน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด ซึ่งนั่นไม่ถูกจริตเพื่อนร่วมงานที่อยากปิดคดีเร็วๆ ส่วนไอ้หนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่นี่ชื่อเดวิดมิน นักสืบหนุ่มไฟแรงที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ซัมเมอร์เซตมองมินแล้วก็อดแปลกใจไม่ได้ เพราะปกติใครๆ ก็โดนบังคับให้มาทำงานในเมืองสุดเน่าเฟะนี้ ทำไมมินถึงเลือกมาเอง มินตอบอย่างมั่นใจ เพราะแบบนั้นนั่นแหละ เมืองนี้ถึงได้เหมาะกับคนแบบเขา คำตอบนี้เล่นเอาซัมเมอร์เซตไม่เป็นปลื้ม ไอเด็กนี่มันอวดดีชะมัด วันจันทร์ เทนซี่ ภรรยาของมินตื่นขึ้นมา พร้อมกับคำพูดที่ว่า เธอไม่ชอบเมืองนี้เลย ตัดภาพมาคดีแรกที่ซัมเมอร์เซตและมินต้องทำร่วมกัน เหยื่อเป็นชายอ้วนนอนเอาหน้าจุ่มจานสปาเกตตี้ มองผิวเผินอาจเป็นไปได้ว่ากินเยอะจนตายเอง แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ ถึงได้เห็นว่าแขนขาของเหยื่อถูกมัดไว้ แบบนี้มันไม่น่าใช่แค่อุบัติเหตุแล้ว ซัมเมอร์เซตเรียกหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบทันที หมอบอกว่ากระเพาะของชายอ้วนมีขนาดใหญ่กว่าปกติหลายเท่า ที่น่าตกใจกว่าคือ มันถูกขยายจนสุดไม่มีที่ให้ขยายอีกต่อไป นักสืบมินเกิดคำถามว่าเขากินจนท้องแตกตายเลยเหรอ หมอตอบว่าก็ไม่เชิง จากที่ตรวจสอบดู อวัยวะภายในฉีกขาด ทางเดินอาหารพองออกผิดธรรมชาติ เหมือนโดนสูบลมเข้าไปยังไงอย่างนั้น แถมบนร่างกายยังมีรอยฟกช้ำ คล้ายถูกกดด้วยปลายกระบอกปืน สิ่งนี้ทำให้ซัมเมอร์เซตขมวดคิ้ว ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่คดีของคนที่กินจนตาย แต่นี่อาจเป็นการฆาตกรรม หลังจากรวบรวมหลักฐานทั้งหมด ซัมเมอร์เซตกับมินได้รายงานหัวหน้า สิ่งที่พวกเขาพบมันน่าขนลุกสุดๆ ฆาตกรบังคับให้เหยื่อกินอาหารอย่างต่อเนื่องนานถึง สิบสอง ชั่วโมง และเมื่อถึงจุดที่ร่างกายไม่สามารถรับไหว ฆาตกรก็เตะเข้าที่ท้องแล้วมันก็แตก ซัมเมอร์เซตคิดไม่ตก ถ้าคิดแค่จะฆ่าคนสักคนแค่ยิงทิ้งก็จบ ทำไมต้องเสียเวลามาทรมานเหยื่อ หัวหน้ากลับเห็นต่าง ฆาตกรอาจแค่สนุกกับการเล่นกับเหยื่อ ซัมเมอร์เซตก็ยืนยันว่าการฆาตกรรมเหมือนถูกออกแบบมาให้เป็นไปตามเงื่อนไขอะไรบางอย่าง เขาอยากทำคดีนี้ต่อ หัวหน้าที่อยากปิดคดีแล้วค้านหัวชนฝา อ้างว่าซัมเมอร์เซตใกล้เกษียณแล้ว มินจึงเสนอตัวจะทำคดีนี้อีกคน ซัมเมอร์เซตสวนว่ามินยังอ่อนหัดเกินไป มินก็ขึ้นสีอยู่ๆก็โดนดูถูก หัวหน้าเลยตัดปัญหาให้ซัมเมอร์เซตทำต่อไป ส่วนมินให้ทำคดีอื่นแทน วันอังคาร คดีแรกยังไม่ทันคลี่คลายคดีที่สองก็ตามมาติดๆ คราวนี้เหยื่อเป็นทนายความผู้โด่งดัง ในที่เกิดเหตุมินพบข้อความถูกเขียนด้วยเลือดลงบนพื้นว่า โลภะ หัวหน้าได้ข้อมูลมา เลยเอาไปบอกซัมเมอร์เซต หัวหน้าบอกว่าไหนๆ ข่าวของทนายดังมันก็แพร่ออกไปแล้ว และดูจะเกี่ยวข้องกับคดีชายอ้วนด้วย ให้ซัมเมอร์เซตช่วยสืบคดีนี้ไปด้วยเลยก็แล้วกัน พร้อมนำหลักฐานใหม่มาให้ ของบางอย่างที่คล้ายเม็ดพลาสติก ซึ่งพบอยู่ในกระเพาะของชายอ้วน ซัมเมอร์เซตยังไม่ทันได้ตอบตกลงอะไร หัวหน้าที่โยนงานเสร็จแล้วก็สะบัดตูดหนีทันทีเบาะแสใหม่พาซัมเมอร์เซตกลับไปยังที่เกิดเหตุของคดีแรก เขาตรวจดูทุกซอกทุกมุม ในที่สุดก็เจอสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ นั่นคือคำว่าตะกละ มันถูกเขียนไว้ที่ฝาผนังด้านหลังตู้เย็น เขากลับไปที่สถานที่ตำรวจและเริ่มวิเคราะห์ ฆาตกรใช้บาปทั้งเจ็ดเป็นแรงจูงใจ คดีชายอ้วนคือตะกละ คดีทนายดังคือโลภะ ถ้าฆาตกรเล่นตามกฎนี้จริง แสดงว่าจะมีคนถูกฆ่าอีกห้าคน ซึ่งเป็นตัวแทนของเกียจคร้าน ราคะ เย่อหยิ่ง ริษยา และโทสะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้ว ซัมเมอร์เซตหันไปทางมิน เห็นบอกว่าอยากทำนี่ เอาไปทำเลยสิ ถึงจะพูดไปแบบนั้น แต่ก็ไม่วางใจให้มินทำเพียงลำพังอยู่ดี วันพุธ มินได้ย้ายเข้าห้องทำงานใหม่ ซึ่งก็คือห้องทำงานของซัมเมอร์เซตนั่นแหละ บรรยากาศในห้องนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่แล้วเทนซี่ก็โทรเข้ามาหามิน เธอได้ขอให้ซัมเมอร์เซตมากินข้าวที่บ้านคืนนี้ ซึ่งซัมเมอร์เซตก็รับปากไปแบบงงๆ นั่นเลยนำไปสู่มื้ออาหารที่ทั้งสามคนได้นั่งทานด้วยกัน ระหว่างมื้ออาหาร ซัมเมอร์เซตได้รู้เรื่องราวบางอย่างที่ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เทนซี่ไม่ชอบเมืองนี้เอาซะเลย กินข้าวเสร็จแล้ว ซัมเมอร์เซตเลยมาช่วยมินทำงานต่อ เขาพูดถึงสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ บางครั้งเรื่องราวบางอย่างก็นำไปสู่ความบิดเบี้ยว มินเริ่มวิเคราะห์คดีอีกครั้ง ทนายถูกมัดมือและเท้า เว้นแขนข้างหนึ่งเพื่อใช้ตัดเนื้อของตัวเองหนึ่งปอนด์ ซัมเมอร์เซตสงสัยว่าฆาตกรสามารถลงมือ โดยไม่ทิ้งหลักฐานไว้เลยจริงๆเหรอ ซัมเมอร์เซตกับมินจึงตัดสินใจไปพบภรรยาของเหยื่อ และให้เธอดูภาพถ่ายจากสถานที่เกิดเหตุ จนกระทั่งเธอสังเกตเห็นความผิดปกติ ภาพติดฝาผนังรูปหนึ่งมันกลับหัวอยู่ นั่นทำให้ทั้งสองได้พบเข้ากับลายนิ้วมือต้องสงสัย วันพฤหัสบดี ผลออกมาแล้วว่าลายนิ้วมือนั้นเป็นของวิกเตอร์ เขาเคยมีประวัติวิกลจริตขั้นรุนแรง พ่อแม่ของเขาเคร่งศาสนาแบบสุดโต่ง แต่จู่ๆเขาก็เสื่อมศรัทธาไปซะอย่างนั้น และยังก่อคดีค้ายาเสพติด คดีเกี่ยวกับเด็ก แต่กลับไม่เคยได้ติดคุกเลย ซึ่งทนายที่ช่วยทำเรื่องคดีให้เขา ก็คือทนายคนเดียวกันกับที่ถูกฆ่าไปนั่นเอง แต่แล้วเขาจะฆ่าคนที่ช่วยเขาไปทำไม ซัมเมอร์เซตยังไม่ปักใจเชื่อว่าวิกเตอร์เป็นฆาตกรตัวจริง แต่เพราะเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงหนึ่งเดียวในตอนนี้ ตำรวจจึงจำเป็นต้องจับกุมตัวเขาไว้ก่อน เมื่อตำรวจบุกไปถึงบ้านวิกเตอร์ คิดว่าจะเจอตัวฆาตกร แต่กลับได้เจอร่างชายคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงแทน สภาพร่างผอมแห้งจนแทบเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกไม่ต่างจากมัมมี่ ข้อมือและข้อเท้าถูกล่ามติดกับเตียง ร่างกายของเขาเหมือนตายไปนานแล้ว ที่กำแพงข้างเตียงมีคำว่าเกียจคร้าน ข้างกันนั้นมีกองรูปถ่ายที่ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่วันแรก หมายความว่าเขาอยู่ในสภาพนี้มาเป็นเวลานาน ตำรวจคิดว่านี่คืออีกหนึ่งในศพที่ฆาตกรทิ้งไว้ แต่แล้วจู่ๆร่างนั้นก็ขยับ สถานการณ์ยังคงวุ่นวาย แต่ดันมีไอ้นักข่าวจากไหนไม่รู้พยายามบุกเข้ามาจะทำข่าว มินของขึ้น แต่ข้อใกล้นักข่าวเสียงดัง ใครให้เข้ามา นี่ไม่ใช่เวลาจะมาทำข่าวอะไรทั้งนั้น นักข่าวเองไม่ยอมออกไปง่ายๆ มินเลยเดินเข้าไปใกล้อย่างเอาเรื่อง นักข่าวถอยหนี เริ่มจะกลัวขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ยอมกลับไปมือเปล่า เขาได้ถ่ายรูปความหัวร้อนของนักสืบมินติดมือไปด้วย หมอตรวจสอบแล้วพบว่าคนบนเตียงก็คือวิกเตอร์ เขาถูกมัดติดกับเตียงมานานถึงหนึ่งปีเต็ม ไม่เพียงแค่นั้น เขายังถูกฉีดยาอยู่ตลอดเวลา ทำให้ร่างกายอ่อนแอ มือข้างหนึ่งของเขาถูกตัดไป และเขากัดลิ้นตัวเองขาดไปตั้งนานแล้ว คงพยายามจะหนีจากความทรมานนี้อยู่ ระหว่างนั้นซัมเมอร์เซตได้รับสายจากเทนซี่ เธอเริ่มพูดถึงความกดดันและความเครียดที่มินเจอ ซึ่งเธอรู้สึกเป็นห่วงเขามาก แต่สิ่งที่ทำให้เธอสับสนที่สุด ก็คือเธอกำลังตั้งครรภ์ เทนซี่ไม่แน่ใจว่าควรจะบอกมินดีไหม ซัมเมอร์เซตเข้าใจความรู้สึกนั้นดี เมืองนี้เต็มไปด้วยความโสมม ความรุนแรง และความสิ้นหวัง มันไม่ใช่ที่ที่ใครอยากให้ลูกเติบโต เทนซี่ตัดสินใจแล้ว จะยังไม่พูดเรื่องลูกกับมิน วันศุกร์ ซัมเมอร์เซตเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น ฆาตกรจงใจตัดนิ้วมือของเหยื่อ แล้วใช้มันประทับรอยนิ้วมือลงบนที่เกิดเหตุ ให้พวกเขาเดินบนเส้นทางที่ฆาตกรวางไว้ ซัมเมอร์เซตได้ติดต่อไปยังหน่วย เอ พี ไอ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่เก็บประวัติการยืมหนังสือของประชาชนในห้องสมุดทันที เป้าหมายคือค้นหาว่าใครเคยยืมหนังสือเกี่ยวกับบาปทั้งเจ็ด และแนวคิดเรื่องการลงโทษแบบสุดโต่ง ซึ่งก็เจอผู้ต้องสงสัยจริงๆ ซัมเมอร์เซตกับมินรีบตรงไปยังห้องพักของชายที่มีประวัติน่าสงสัย ยังไม่ทันได้เคาะประตู ชายผู้ต้องสงสัยก็ดันโผล่มา ทันทีที่สบตากัน เขาสับเท้าหนีอย่างไว เฮ้ยหยุด มินสับเท้าตามสุดแรง มินไม่ทันระวังถูกฟาดด้วยท่อนเหล็กจนล้มลง ปืนถูกจ่อเข้าที่หน้า แต่แทนที่ชายผู้ต้องสงสัยจะเหนี่ยวไก เขากลับเลือกหนีไปหลักฐานทั้งหมดถูกพบในห้อง รวมถึงไดอารี่เกี่ยวกับบาปและแผนการฆ่า มินแทบคลั่งเมื่อเห็นรูปถ่ายหนึ่งในกองเอกสาร เขาพูดอย่างเดือดดาลไอ้นักข่าวนั่น พวกเขาเคยเจอตัวฆาตกรแล้ว และปล่อยให้มันหลุดมือไป ขณะนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้น มินรับสายอย่างรีบร้อน ปลายสายคือฆาตกรตัวจริง มันไม่หวาดกลัวเลยสักนิด แถมยังบอกออกไปโต้งๆด้วยว่าจะเปลี่ยนแผนอีก วันเสาร์ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมอีกครั้ง ที่หน้าประตูห้องถูกเขียนไว้ด้วยคำว่าราคะ ศพเป็นหญิงขายบริการ ซึ่งในห้องพักของโรงแรมพบอาวุธที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ มันถูกติดไว้กับอวัยวะเพศชาย ซึ่งชายคนดังกล่าวอยู่ในสภาพเหมือนคนสติแตก เอาแต่พูดว่ามันบังคับให้ผมทำ มันเอาปืนจ่อหัวผม ผมไม่อยากทำ ส่วนเจ้าของโรงแรมที่กำลังถูกสอบสวน ก็เอาแต่ปฏิเสธผมไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องอะไร ทั้งนั้นซัมเมอร์เซตถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้า เมืองนี้เต็มไปด้วยความโสมมและความเฉยชา พูดออกมาอย่างหมดอารมณ์ เรื่องนี้มินกลับไม่เห็นด้วย เขาเถียงซัมเมอร์เซตขาดใจ มินยังมีความหวัง ซัมเมอร์เซตมองมินตอนนี้ช่างเหมือนตัวเขาในอดีตวันอาทิตย์ เกิดเหตุฆาตกรรมอีกครั้ง ศพเป็นหญิงสาวที่โด่งดังในเรื่องความสวย และความมั่นใจ แต่เธอตอนนี้ใบหน้าถูกกรีดจนเสียโฉม และบนกำแพงมีข้อความที่เขียนด้วยเลือดว่าเย่อหยิ่ง คาดว่าฆาตกรให้เธอเลือก ระหว่างมีชีวิตอยู่ต่อไปกับใบหน้าที่ถูกทำลาย หรือลงมือฆ่าตัวตาย นี่คือเหยื่อรายที่ห้าแล้ว มินโกรธจัดเขาต้องการจับมันให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะฆ่าใครอีก แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในสถานีตำรวจ ด้วยเสื้อผ้าเปื้อนเลือด ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล เขาคือจอห์นโด ฆาตกรตัวจริงที่สังหารเหยื่อไปแล้วห้าราย ทนายของฆาตกรเริ่มเจรจาให้ตำรวจทำตามเงื่อนไขบางอย่าง หากไม่ยอมฆาตกรจะให้การในชั้นศาลว่าเขาเป็นคนวิกลจริต แต่ถ้ายอมทำตามเงื่อนไข ฆาตกรจะยอมรับสารภาพทุกอย่างด้วยตัวเอง มันเร็วเกินไปอาจเป็นกับดักซัมเมอร์เซตเตือนมิน แต่มินได้ตอบตกลงไปซะแล้ว เขาต้องการให้มันจบเร็วที่สุดระหว่างเดินทางไปยังจุดหมายตามเงื่อนไข บรรยากาศในรถนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัด แม้ฆาตกรถูกใส่กุญแจมือแน่น แต่สีหน้าของเขายังคงนิ่งสนิท ไม่มีความกลัว ไม่มีความสับสน เหมือนเขากำลังเดินไปสู่ชัยชนะของตัวเอง เขาเริ่มพูดบางอย่าง ตัวมันนั้นเป็นเพียงคนธรรมดา แต่เป็นงานที่มันทำต่างหากที่โคตรวิเศษ พวกมันสมควรถูกลงโทษ ฆาตกรพูดเสียงเรียบ ชายอ้วนที่แค่ยืนยังแทบจะไม่ไหว วันๆเอาแต่กินไม่ทำอะไรเลย ยังสมควรเป็นคนอยู่เหรอ ส่วนไอ้ทนายชั่วนั้น อุทิศชีวิตให้กับการกอบโกยเงินจากการหลอกลวง เพื่อช่วยเหลือคนเลว กับหญิงสาวที่แค่เสียโฉมก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ส่วนชายที่นอนติดเตียงก็เป็นพ่อค้ายาเสพติด และหญิงขายบริการที่เป็นตัวแพร่เชื้อโรค ในโลกนี้เต็มไปด้วยความสกปรก เต็มไปด้วยคนบาป แต่ไม่มีใครทำอะไรเลย ทุกคนเลือกจะนิ่งเฉยกับมัน เขาก็แค่ทำเป็นตัวอย่าง ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงมัน ฆาตกรเอนหลังอย่างสบายใจ และบอกว่าที่มันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ก็เพราะมันอยากมาเอง เมื่อมาถึงที่หมายจู่ๆ ก็มีรถตู้ขับมาส่งพัสดุ ซัมเมอร์เซตเดินไปรับไว้ ก่อนลงมือเปิดกล่องนั้นดู และแล้วสีหน้าของซัมเมอร์เซตก็เปลี่ยนไปทันที เขาอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ก่อนหันไปตะโกนสั่งมินวางปืนลงเดี๋ยวนี้ ส่วนฆาตกรเริ่มพูดถึงบาปที่หกริษยา ตัวมันนั้นอิจฉาชีวิตของมิน เลยอยากลองเป็นแบบมินบ้าง มันได้ไปที่บ้านของมิน แต่เทนซี่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ มันเลยต้องฆ่าเธอ และใส่กล่องมามอบให้มินเป็นของที่ระลึก มินเริ่มสติแตก ฆาตกรยังยั่วยุมินต่อ เธออ้อนวอนขอชีวิตลูกของเธอด้วยนะ มันมองหน้ามินอย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้ เป้าหมายของฆาตกรคือให้มินยิงมัน แค่นั้นมินจะกลายเป็นบาปแห่งโทสะ ซึ่งเป็นเหยื่อคนสุดท้ายตามแผนที่มันได้วางเอาไว้ ซัมเมอร์เซตพยายามห้าม แต่มินในตอนนี้ไม่มีสติรับฟังอะไรอีกต่อไปแล้ว ด้วยความแค้นสุดขีด มินเลือกเหนี่ยวไก ฆาตกรได้ตายลงไปในที่สุด และแผนของมันเสร็จสมบูรณ์ นี่คือสปอยหนังเรื่อง Seven ที่เราได้นำเสนอกันในวันนี้ครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ และถ้าหากทุกคนชอบการสปอยแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสปอยหนังเรื่องอื่นๆในครั้งหน้า ขอบคุณครับ